ลักษณะการตายของคนแต่ละคนนี้ไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับโรคที่เป็นแล้วก็อาการป่วยของคนคนนั้น ซึ่งทุกคนจะหลีกเลี่ยงความเจ็บความตายไปไม่ได้เพราะอันนี้มันเป็นกฎธรรมชาติ แต่ทั้งๆที่รู้ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้คนก็ยังกลัวกันนักกลัวกันหนา พอเกิดขึ้นกับใคร ผู้ที่ใกล้ชิดก็พยายามที่จะป้องกันและรักษาเยียวยา เพื่อจะให้คนคนนั้น อยู่ใช้ชีวิตยืนยาวต่อไป ทั้งๆที่จุดจบของมันก็จะรักษาจะยังไงก็แล้วแต่มันก็แก้ไขยังไงก็ไม่พ้นมือมัจจุราชไปได้ นี่เหตุมันเกิดที่วัดแห่งหนึ่ง ในชนบทแถวแถวทางภาคอีสานเนี่ย ที่วัดนี่ก็มีหลวงตาบวชใหม่กันเณรสององค์ อยู่จำพรรษา แต่ว่าก็ขยันทั้งหลวงตาทั้งเณรละ ทั้งทำวัดเช้าทำวัดเย็นออกบิณฑบาตปัดกวาดศาลา กวาดลานวัดท่องบนสวดมนต์ไม่ได้ขาด วันหนึ่งหลวงตาแกก็เห็นโยมถือขันดอกไม้มาเหมือนจะนิมนต์ไปทำกิจอะไรสักอย่าง หลวงตาก็คว้าจีวรมาห่ม ให้มันเรียบร้อยแล้วก็นั่งบนอาสนะสงฆ์แล้วก็ถามโยมว่าไปยังไงมายังไงว่ามีธุระอะไรหรือโยม โยมก็บอกว่าจะมานิมนต์หลวงตาให้ไปบ้าน ไปพรมน้ำพระพุทธมนต์หรือว่าทำพิธีกรรมอะไรก็ได้ให้คนป่วยอะครับ หลวงตาแกก็บอกว่าอืมอาตมาไม่เคยทำนะโยม ไม่เคยทำก็ลองดูสิหลวงตาเผื่อคนป่วยจะหายได้มั่ง หลวงตาแกก็แบ่งรับแบ่งสู้เพราะตัวเองเองก็ไม่มีวิชาคมอะไรที่จะไปรักษาคนป่วยให้หาย แล้วก็ไม่เคยทำพิธีกรรมอะไรนอกเหนือคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่อีกใจนึงก็คิดว่าโยมเขามานิมนต์ถึงวัดนะชาวบ้านเดือดร้อนจะไม่ไปก็ไม่สมควรเออ ก็ตัดสินใจไปไปตามคำนิมนต์ถึงยังไงก็ไปเยี่ยมดูอาการให้กำลังใจก็ยังดี ก็พูดกับโยมที่กำลังนั่งรออยู่บอกว่าเออเดี๋ยวโยมกลับไปก่อนเดี๋ยวอาตมาห่มจีวรแล้วก็ เสร็จแล้วจะเดินตามหลังไป เสร็จแล้วหลวงตาแกก็ไปเข้าไปกราบพระประธานบนโต๊ะหมู่บูชาก็อธิษฐานว่า ขอให้กิจที่ข้าไปกระทำนี่เขาให้ไปพรมน้ำมนต์ให้กับคนป่วยเพื่อจะได้หายเนี่ย อ่า แล้วกิจที่ข้าจะต้องไปทำนี่มันนอกลู่นอกทางพระพุทธองค์นี่ขอจงอโหสิกรรมนี่เพราะชาวบ้านเขาเดือดร้อนหวังพึ่งบุญญานุภาพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอจงดลบันดาลให้การกระทำของข้าพเจ้าสำเร็จประโยชน์แก่ผู้เดือดร้อนด้วยเถอะเสร็จแล้วหลวงตาแกก็กราบสามครั้งก็ห่มผ้าจีวร สะพายย่าม เดินไปหมู่บ้าน ไปบ้านคนป่วย ญาติพี่น้องเขาเยอะเจ้าขึ้นลงบนบ้านเมื่อมีงาน ก็บอกว่านิมนต์หลวงตาเอาหลวงตาเชิญอันนิมนต์ด้านนี้เลยครับดอกไม้ธูปเทียนหม้อน้ำมนต์เตรียมไว้เรียบร้อย เหลือแต่ให้หลวงตาทำพิธีหลวงตาก็นั่งลงยังงงๆอยู่ว่าจะทำยังไง ไอ้ใจนึกตอนที่เดินมาก็นึกว่าพอมาถึงจะมาเสกเป่าผู้ป่วยก็ตั้งใจจะเอาบทอิติปิโส มาเจอแบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนแผนใหม่จะต้องจุดธูปเทียน ลงอ่า ลงในระหว่างหม้อน้ำแล้วก็ใช้บทอิติปิโสมหาการุณิโกยถาสัพพีก็คงจะพอแล้ว ก่อนจะยกขันดอกไม้ขึ้นเหนือหัวก็ตั้งนะโมสามจบ เหลือบไปเห็นคนป่วย คนป่วยก็เอาเชียว
ตำรวจมาแล้ว เขาล้อมบ้านไว้แล้ว เขาจะจับกู
ยายเขาก็ถามว่าตำรวจอยู่ที่ไหนอ่ะ ก็รู้ว่าคนป่วยละเมออยู่ก็ถามไปอย่างนั้นเองที่จริงคนป่วยละเมอไม่ได้สติมาหลายวันแล้ว
ลบลบลบเข้าไปแอบกันให้หมดเร็วตำรวจเขาล้อมบ้านไว้แล้ว
ทำทีจะขยับจะลุกขึ้นวิ่ง แต่ญาติเขาก็จับตัวให้นอนอย่างเก่าก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย คนป่วยนี่ชื่อนายสิงห์ ป่วยเป็นโรคที่ใครๆไม่รู้สาเหตุเพราะญาติพี่น้องเคยเอาไปรักษาที่โรงพยาบาลหลายแห่งอาการก็ไม่ดีขึ้น ก็เลยนำมารักษาด้วยหมอแล้วก็ยาแผนโบราณตามบ้านเกือบปี จนกระทั่งลูกเมียญาติพี่น้องปลงตกเพราะหมดค่าใช้จ่ายในการรักษาไปตั้งเยอะแยะ วัวควายไร่นาที่เคยมีอยู่ก็ขายซะเกลี้ยงไม่รู้จะรักษายังไงแล้ว ถึงจะรักษาทางไสยศาสตร์ ก็หลายหมอ ต่างคนต่างก็บอกหาย แต่ทุกคนก็หลอกเอาเงินไปใช้สักคนละหลายพัน เนี่ยจนกระทั่งต้องไปนิมนต์หลวงตาที่วัดแกมาทำพิธีให้เนี่ย
เฮ้ย เอาเอากำแพงมาล้อมบ้านไว้ ฝาเรือนประตูหน้าต่างปิดให้มิดชิดเขาจะมาขนข้าวขนของเนี่ยเขาจะมาเอาไก่ เขาจะมาเอาวัวเอาควายเอออีนางกับแม่อีนางไปหลบหลังตู้เร็วเร็วเร็วเขาจะมาแล้ว
ทุกคนก็ได้แต่ฟังโดยจิตใจหดหู่สังเวช และคนส่วนใหญ่ที่มาดูอาการก็เพียงแต่มาสังเกตว่าในสิงห์แกละเมอหรือแสดงอาการยังไงตายหรือยังเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาดูกันอย่างนั้น เสร็จแล้วก็มี ญาติญาติเขาคนหนึ่ง ชื่อเจ้าทิมเจ้าทิมก็ถามพ่อ พ่อทำไมเขาละเมออย่างนั้นนะพ่อ พ่อลูกก็กำลังนั่งคุยกัน พ่อก็บอกว่าที่จริงข้ากับไอ้สิงห์เนี่ยเป็นเพื่อนกันสมัยเป็นนักเรียนชั้นประถมด้วยกันก็เรียนอยู่ห้องเดียวกัน ไอ้สิงห์มาเรียนหนังสือเก่ง เป็นคนฉลาดกว่าเพื่อนทุกคนในห้อง แต่ว่าฐานะทางบ้านมันเป็นคนขัดสนเสื้อผ้านักเรียนก็นุ่งผืนเก่าๆขาดขาดปะแล้วปะอีก สมัยก่อนนี่ไม่มีแจกนักเรียนยากจนอย่างนี้นี่ อย่างดีก็ขายข้าวขายปอ ครบรอบปีถึงจะได้ซื้อชุดใหม่นุ่งสักที แล้วตะกี้เนี่ย น้าสิงห์ก็บอกตำรวจมาล้อมบ้านนะไม่เห็นมีตำรวจสักคนนะพ่อเออนะเดี๋ยวพ่อกำลังจะเล่าให้ฟัง พอออกจากโรงเรียนตอนนั้นเจ้าสิงห์ก็ช่วยพ่อแม่ทำนาแต่นามันก็มีน้อยไม่พอกิน ไม่พอใช้ ขายข้าวก็ ไม่ไม่ไม่พอกินอะฐานะมันก็ขาดขาดเกินเกิน จะไปรับจ้างที่ไหนงานก็หายาก พ่อแม่เขาก็ออกเที่ยวหาขอข้าวสารจากหมู่บ้านนี้ไปหมู่บ้านโน้น ตอนนั้นไอ้สิงห์มันเห็นว่าพ่อแม่มันยากจน มันก็ไปลักเล็กขโมยน้อยลักเป็ดลักไก่มาเลี้ยงครอบครัว บ่อยๆเข้าก็ถูกจับพ่อแม่ไม่มีเงินเสียค่าปรับมันก็ถูกติดคุกครั้งหนึ่งก็เดือนมั่งสองเดือนสามเดือนมั่ง เพราะว่ามันไม่ใช่โทษหนักหนาอะไรก็ถ้าเสียค่าปรับมันก็ไม่ติดคุกแต่มันไม่มีเงินจะติดไม่มีเงินจะเสีย ทีนี้พอเข้าไปอยู่ในคุกมันก็มีเพื่อนที่เป็นหัวขโมย นักเลง ก็ไปรู้จักกับคนพวกนี้มาก พอออกมาเพื่อนก็ชวนไปลักวัวลักควาย ถึงขนาดปล้นชาวบ้านก็ทำให้เดือดร้อนจนกระทั่งมีชื่อเสียงเขาเรียกไอ้เสือสิงห์ ลูกเมียใครไม่ว่ามีโอกาสมันก็จับไป ไปข่มขืนไปอะไรของมันนั่นแหละ ตำรวจในอำเภอแล้วก็ในจังหวัดก็หมายหัวมันหมายเลขหนึ่งเชียว ต่อมามันก็ถูกจับติดคุกสิบปี ได้รับการอภัยโทษเรื่องเนื่องในวันสำคัญของในหลวง เพราะว่าเจ้าสิงห์มันมีความประพฤติดีก็เหลือติดคุกเพียงห้าปี พอมันออกมานี่ประชาชนก็นอนตาไม่หลับ ได้ข่าวมันจะออกจากคุกวิพากษ์วิจารณ์กันว่ามันจะมาอาละวาดอีกก็พากันระมัดระวังเตรียมตัวรับสถานการณ์ พอวันที่เจ้าสิงห์มันออกมาจริงๆมันก็มาหาแม่มันมาก้มกราบตักพ่อแม่แล้วก็พูด น้ำตาคลอมันก็บอกว่าพ่อแม่ครับผมจะขอบวช แม่ก็บอกก็ดีสิลูกจะได้ทดแทนคุณพ่อแม่กลับเนื้อกลับตัวสมัยจะได้ไม่พาพ่อแม่ตกนรกไปด้วย พ่อแม่ก็ดีใจ เที่ยวโพลธนาให้คนรู้จักกันทั่วบ้านว่าลูกชายตัวกลับใจแล้วแล้วก็จะขอบวชในพระพุทธศาสนา แต่ว่าในวันบวชพ่อแม่ก็ไม่ได้จัดพิธีอะไรใหญ่โตเพียงแต่ถือผ้าไตรจีวรบาตรแล้วก็เครื่องอัฐบริขาร ที่ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านหลายคนเขาบริจาคให้ก็ พา เจ้าสิงห์นี่มาบวชกับหลวงพ่อที่วัด ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเออเสือสิงห์บวชได้ก็ดีชาวบ้านจะได้นอนตาหลับ อีกคนก็บอกว่าฉันก็คิดอย่างนั้นแหละแต่ว่าคนหมู่บ้านโน้นสิเขาสาปแช่งยังก็จะกินเนื้อกินกระดูก ก็พวกเขาเจ็บใจที่ลูกเมียและญาติพี่น้องเขาได้รับความเสียหายเดือดร้อนนี่เขาไม่ลืม แต่มันก็น่าให้อภัยเขานะที่เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอีกต่อไป เจ้าทิมก็ถามว่า อ้าวแล้ว ก็บวชแล้วแล้วทำไมสึกมามีลูกมีเมียล่ะพ่อ ไอ้ลูกมันก็ช่างสงสัย พ่อก็บอกว่าเขาบวชอยู่ก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนกระทั่งสอบได้นักธรรมเอกก็พอดีพ่อเขาตายก็ไม่มีใครเลี้ยงแม่ อีกอย่างหนึ่งผู้ใหญ่บ้านก็ปลดเกษียณพอดีก็ตั้งใจจะมาสมัครแข่งขัน เป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็ตัดสินใจสึกออกมา แล้วผลเป็นยังไงพ่อได้เป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า ก็เขาก็ได้ รับเลือกตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านสมความตั้งใจเพราะว่าเขาพูดดีพูดเก่ง มีปฏิภาณโวหารถ้าเขาบวชไปนานๆก็อาจจะได้เป็นถึงพระ ถึงปริญญาก็ได้นะอาจจะเป็นพระผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือก็ได้ แต่เขาก็ไม่มีโอกาส เอาแล้วทำไม ทำไมน้าสิงห์ก็ออกจากผู้ใหญ่ซะละพ่อ ก็คนที่เขายังมีทิฏฐินี่เขารังเกียจ แล้วก็คู่แข่งฝ่ายตรงข้ามนี่ก็หาทางกลั่นแกล้งร้องเรียนทางอำเภออยู่บ่อยๆก็คงจะทนไม่ได้ก็เลยยื่นใบลาออกมาประกอบ สัมมาอาชีวะทำนาอยู่กับลูกเมีย แล้วก็มาป่วยไม่หายเนี่ยน่าสงสารอยู่ คงจะเป็นเพราะกรรมที่เคยลักเคยปล้นเคยถูกตำรวจไล่ตามจับเขาก็ บ่นเพ้อละเมออย่างนั้น พระเขาบอกว่าลักษณะอย่างนี้เป็นกฎแห่งกรรม ที่เขาต้องป่วย ทนทุกข์ทรมานเกือบปี สองพ่อลูกก็ชวนกันขึ้นบ้าน มาดูนายสิงห์อีกมาดูหลวงตาประกอบพิธีกรรม หลวงตาแกก็สวดชยันโตยถาสัพพีเสร็จก็ใช้ใบมะยมประพรมน้ำมนต์ให้กับคนป่วย นายสิงห์ก็สะดุ้งหนาวร้องโอดโอยพอแล้วกลัวแล้วไม่นานก็ม้อยหลับไป พอตื่นเช้าก็ไม่พูดละเมออะไร พอตกตอนบ่ายก็ทีนี้นอนหลับสบายอย่างชนิดไม่มีวันกลับฟื้นคืนขึ้นมาอีก เล่นเอาหลวงตาคิดหนักนอนไม่หลับ อ่า เอ๊นายสิงห์ตายนี่เพราะกรรมเขามีแค่นี้หรือเปล่า หรือตายเพราะโดนน้ำมนต์เราแล้วหนาวตายวะนี่ฮะ ครับ แต่ถึงยังไงคนจะตายมันก็ต้องตายอยู่แล้วเพราะจุดจบของมันมาอยู่ตรงนั้นทุกคนก็ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์หลวงตาท่านก็ทำหน้าที่ของท่านหน้าที่ของพระอย่างสมบูรณ์ที่สุด แล้วนายสิงห์แกก็ทำหน้าที่ของมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุดคือ รับเวรรับกรรมในวาระสุดท้าย จนกระทั่งหมดลมหายใจไปทีนี้หลังจากนั้นแกจะไปสู่ปรโลกจะไปเจออะไรอีกบ้างก็แล้วแต่เวรกรรมที่แกเคยสร้างแล้วครับ
พูดถึงเรื่องของพระเรื่องของเจ้านี่นะ ผมมีเรื่องของ เจ้าวาดรูปหนึ่งมา เล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง คือคุณสมพร แกไปเยี่ยมญาติ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทางภาคเหนือนะครับ ตอนที่แกไปพักอยู่ที่บ้านญาติ ปรากฏว่าวันนั้นผู้คนในหมู่บ้าน พากันตื่นตระหนกตกใจ กล่าวขวัญกันทั่วไปหมดเพราะว่า อดีตเจ้าวาด เสียชีวิต เนื่องจากนำรถปิกอัพบรรทุกสิ่งของไปเที่ยวขายยัง ตำบลต่างๆนี่เสร็จแล้วท่านถูกรถบรรทุกสิบล้อชนตายหมู่ ในขณะที่ขายของหมดแล้วจะกลับบ้าน ญาติเข้าไปรับเอาศพมาบำเพ็ญกุศลอยู่ที่ ศาลาการประเรียน คุณสมพรก็ถือโอกาสไปร่วมเคารพศพแล้วก็ร่วมบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ด้วย เมื่อตอนคุณสมพรไปถึงที่วัด ไปที่ศาลาการประเรียนซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพ ศพของผู้เสียชีวิตนี่ตั้งเรียง ทั้งคู่ก็หันศีรษะไปทางทิศตะวันตก ดูสภาพของศพทั้งสองเละแขนขาหักหน้าตาแทบจำไม่ได้ เพราะว่าโดนกระจก บาดเป็นแผลเวอะหวะเป็นที่น่าสังเวชสลดใจแก่ผู้ที่ได้พบเห็น มีทั้งญาติแล้วก็ผู้ที่เคารพรักใคร่นับถือก็พากันนำธูปเทียนไปจุดบูชาเคารพศพกันเนืองแน่น เสร็จแล้วคุณสมพรจุดธูปเทียนเสร็จก็ออกมานั่งรวมกับแขกที่มาในงานนี้ พอสายตาคุณสมพรก็แลไปซึ่งไม่ห่างจากที่ตั้งหีบศพ สักสามหรือสี่วาเห็นจะได้ ก็เห็นผู้หญิงอายุวัยประมาณสักเจ็ดสิบนะ กำลังระหวยโรยแรงมีคนช่วยกันปฐมพยาบาล ใช้ทั้งยาดมยาลมพัดวีนวดเฟ้นประคบประหงมให้กับผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ยังมีผู้ชายแก่ๆซึ่งดูเหมือนจะอยู่ในวัยเดียวกันนั่นแหละ นั่งข้างๆมีน้ำตาไหลพรากแสดงอาการกิริยาหงอยเหงาสะอึกสะอื้นรำพันอยู่ เป็นที่น่าเวทนา คุณสมพรก็ไต่ถามแขกที่มาร่วมงานก็ได้รับคำตอบว่า ทั้ง
ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายทั้งคู่เนี่ย เป็น โยมพ่อโยมแม่ของอดีตเจ้าอาวาสที่ลาสิกขาบทออกมาเป็นฆราวาส ได้ประมาณสักสิบกว่าวัน ก็มาสิ้นชีวิตแล้วก็ได้เอาศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ขณะนี้ คนที่มาในงานต่างก็โจษจันกันไปต่างๆนานา บางคนก็บอกว่าการศึกหาลาเพศนี่จะต้องดูฤกษ์ดูยามดูชะตาราศีจากหมอดูเสียก่อน ว่ายามไหนฤกษ์ดีชะตาไหนดีบางคนศึกออกมาชะตาไปตรงกับศรพระรามนี่ก็จะต้องตายอย่างเนี้ยว่าอย่างนั้น บางคนก็บอกว่าเป็นอาถรรพ์ผู้ที่เป็นหัวหน้าชักนำพวกพ้องบริวารทำการก่อสร้างวัดวาหรือว่าปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งในวัดนี่เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะต้องมาลา ลาเพศจากสมณะที่นั่นไม่ได้จะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นซะก่อนถึงจะ ศึกหาลาเพศภิกษุได้ นี่มาลาศึกโดยที่ไม่ได้ย้ายก็เลยเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่าแพ้อาถรรพ์ว่าอย่างนั้น ส่วนพวกที่สามนี่ ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น นะ การลาออกจากเพศสมณะของอดีตเจ้าวาดครั้งนี้ แปลก แตกต่างจากอดีตเจ้าวาดทุกองค์ที่ผ่านมา เขาก็บอกว่าผมไม่เคยพบเคยเห็นไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนๆก็ตามไม่เคยทำกันอย่างนี้ คือเปลื้องผ้ากาสาวพัสออกจากตัวตอนเช้าตรู่ ตอนเย็นวันนั้นก็มีการจัดเลี้ยงต้อนรับ มีสุรายาเมาฆ่าสัตว์สี่เท้าสองเท้า ฟ้อนรำขับร้องประโคมกันสนุกสนาน บางคนก็เมาจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น บางคนเมาจนหามขึ้นบ้าน แม้แต่ตัวเจ้าอาวาสเองก็มีคนประคองขึ้นห้องนอน แล้วการที่จะได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลกันอยู่ในขณะนี้ก็เพราะสุราเป็นเหตุ ก็คือขายของหมดแล้วจะกลับบ้านมาเอาของกลับไปขายอีก ก่อนจะออกรถก็ดื่มฉลองกันซะก่อน น้ำขาวน้ำเหลืองอะไรก็ช่างหมดไปสามขวดสี่ขวดนะ ถนนมันไม่แคบไปเหรอ นะ อันนี้ไปชนเขานะไม่ใช่เขาชนเราอ่า เราชนเขาเราก็เลยตายส่วนเขาไม่ตาย จะว่าฤกษ์ยามชะตาราศีอาถรรพ์อะไรนะไม่ใช่แน่เขาก็บอกว่ากรรมสนองกรรมกับสุราเป็นต้นเหตุของการตายมากกว่า พูดถึงอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยท่านเคยบวชเป็นสามเณร ได้ศึกษาด้านปริยัติธรรมแล้วก็ปริญญาธรรมจนจบหลักสูตรนักธรรมชั้นเอก ด้านปริญญาก็สอบได้ปริญญาธรรมห้าประโยค บวชเป็นภิกษุมาแล้วตั้งหลายพรรษา ความหวังก้าวหน้าในเพศฆราวาส ทำให้ท่านลาสิกขาออกมา แล้วก็สมัครทำงานในตำแหน่ง เสมียนนะได้รับบรรจุทำงานที่อำเภอ แต่งงานมีครอบครัว มีลูก กับภรรยาเนี่ยสองคน แล้วจากการที่เป็นนักดื่มตัวฉกาจติดสุรางอมแงม แล้วก็มีเรื่องทุจริตเงินของราชการก็ถูกพิจารณาโทษไล่ออกจากราชการ ฝ่ายทางครอบครัวคือภรรยาก็ขอฟ้องหย่า หลังจากภรรยาฟ้องหย่าก็มีความว้าเหวก็ยึดเอาสุรามาเป็นเครื่องย้อมใจ เป็นคนหาจุดหมายปลายทางไม่ได้ ฝ่ายพ่อแม่เห็นพฤติการจะเป็นไปในทางที่เลวเสื่อมเสียก็เลยนำไปมอบให้พระเดชพระคุณท่านที่ได้เคยอบรมมาแต่การก่อน พอเห็นว่าเป็นผู้ที่พอจะแนะนำสั่งสอนได้ ก็รับเข้าหมู่คืออุปสมบทให้เป็นภิกษุอีกครั้งหนึ่ง หลังจากอุปสมบทคราวนี้แล้ว ท่านก็ให้อยู่จำพรรษาที่วัดนั้นคอยดูแลกวดขันข้อวัดปฏิบัติให้อยู่ในกรอบพระธรรมวินัย เสร็จแล้วก็ให้เป็นครูสอนปริยัติธรรมแก่พระภิกษุสามเณรในวัดนั้นด้วย เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่เคยเล่าเรียนมา สองพรรษาผ่านพ้นไปที่ท่านได้อยู่กับ พระอุปัชฌาย์ ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรที่จะส่อให้เห็นไปในทางเลวทางเสื่อมเสีย จนเป็นที่ไว้วางใจได้ว่าจะเป็นสมณะผู้สงบอยู่ในธรรมจริง ตอนเดือนเมษายน ปีสองหกนั้น ก็ขออนุญาตอุปัชฌาย์ออกวิเวกเดินหาความสงบพร้อมเพื่อนสหธรรมิก ผ่านหมู่บ้านตำบลอำเภอมาเป็นลำดับ จนกระทั่งลุถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง บ้านนั้นเป็นบ้านที่มีหลักฐานมั่นคงคนในหมู่บ้านนี้เอาใจใส่เรื่องทานเรื่องกุศลวัดก็ใหญ่โต มีถาวรวัตถุ เสนาสนะอุโบสถศาลาการประเรียนครบถ้วนบริบูรณ์แต่ขาดเจ้าอาวาส คณะกรรมการทายกอุบาสกอุบาสิกาก็อาราธนาให้อยู่วัดนี้เพื่อจะได้เป็นที่พึ่งทางใจ มอบภาระให้แก่พระคุณท่านเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส พอท่านได้มาอยู่วัดนี้เป็นปกติแล้วงานขั้นแรกก็คือเปิดการอบรมพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเทศชี้แจงแนวทาง ของธรรมะนะผู้หญิงผู้ชายก็มาสนใจมาเล่าเรียนกัน ก็พัฒนาวัดปลูกต้นไม้ตัดหญ้านะวางแนวถนน ดูสะอาดร่มรื่นเชิญชวนแก่ผู้พบเห็น สิ่งไหนที่ยังไม่มีภายในวัดก็ขอร้องเชิญชวนช่วยกันก่อสร้างขึ้นมาใหม่วัดก็มีชีวิตชีวาสดชื่นนะ ใช่แต่เท่านั้นก็ยังเป็นผู้นำหมู่บ้านเชิญชวนชาวบ้านช่วยกันตัดถนนตรอกซอกซอยให้เป็นระเบียบ มีป้ายเขียนมีคำขวัญเป็นเครื่องเตือนสติให้บุคคลที่สร้างความดีความถูกต้องดีงามอ่า ได้ดูแล้วชื่นใจมีความสามัคคีในหมู่ในคณะ รู้จักรักษาความสะอาดสวยงาม หมู่บ้านนี้ก็เลยได้รับรางวัลเป็นหมู่บ้านพัฒนาที่หนึ่งของจังหวัด ทีนี้บุคคลในโลกนี้ท่านผู้รู้ผู้มีปัญญากล่าวว่ามีอยู่สองจำพวก คือผู้ที่ทำให้เสื่อมให้ฉิบหาย ให้ทุกข์เดือดร้อน แล้วก็ผู้ที่ทำให้เจริญรุ่งเรือง ให้ความร่มเย็นเป็นสุขปลอดภัยจากประการทั้งปวง หมู่บ้านนี้ก็เหมือนกันที่มีบุคคลสองจำพวก พวกที่หนึ่งต้องการให้เจ้าอาวาสอยู่ไปเพื่อเป็นร่มโพร่มไทรจะได้พึ่งร่มเงาเป็นเนื้อนาบุญ อของชาวบ้าน มีพระเป็นที่พึ่งทางใจส่วนพวกที่สองนั่นต้องการจะให้ ลาสิกขาออกมาเป็นฆราวาสจะเอาเป็นลูกเขยหลานเขย มีทั้งสาวแก่แม่ม่ายนะแล้วก็ผู้หญิงวัยรุ่นทั้งหลาย ทีนี้โยมอุปถากผู้ใกล้ชิดมีฐานะดีในหมู่บ้านนั้น เกิดมีความต้องการจะให้ท่านเป็นหลานเขยก็เลยใช้เล่ห์เหลี่ยมมารยาบอกว่าถ้าลาจากเพศสมณะออกมาจะให้แต่งงานกับหลานสาวหลานสาวเพิ่งสิบแปดปี แล้วก็จะมอบทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ให้เป็นผู้ดูแลครอบครอง เพราะว่าโยมนะ่ะไม่มีลูกสืบตระกูลมีแต่เพียงหลานก็หวังจะฝากผีฝากไข้ เมื่อตกลงใจลาจากเพศสมณะออกมานี่จะมอบทรัพย์ให้ก้อนหนึ่ง ให้รถปิกอัพคันหนึ่งเพื่อจะให้ลงทุนซื้อของมาขายทดลองปัญญาก่อน กำหนดเดือนมีนาคมจะแต่งงานนะ ท่านก็เปรียบเอาไว้อย่างหนึ่งว่าศิลาทับหญ้านี่ถ้าแผ่นศิลายังทับอยู่หญ้ามันก็ไม่งอกถ้ายกออกเมื่อไหร่หญ้าก็งามขึ้นมา จิตใจปุถุชนผู้หนาด้วยกิเลสก็เหมือนกันไอ้ตัณหาความ อยากเป็นอยากได้มันคุกรุ่นอยู่ในวาระจิตของมหามาเป็นเวลา สี่ห้า ปีแล้ว โอกาสเปิดอย่างนี้ก็ทนไม่ไหว ด้วยความมุ่งหมายจะได้ทรัพย์คนอื่นมาเป็นของของตัวโดยไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรได้มาฟรีๆอย่างนี้ ภรรยาก็รูปร่างสวยสดงดงามนะ โลภะโทสะโมหะทั้งสามอย่างเนี่ย เข้าไปครอบงำบุคคลใดแล้วบุคคลผู้นั้นก็บอดบ้าใบ้ขาดสติสัมปชัญญะ ระลึกไม่ได้รู้ตัวไม่ได้ ไม่มีการพิจารณาเอาเหตุเอาผล ทำให้ตัวตกต่ำถลำลึกเข้าไปหากองทุกข์ เหมือนกับแมลงเห็นแสงไฟที่สวยสดงดงามต้องการจะได้ก็บินกลุ่มรุมเข้าหาแสงไฟนั้น ตายทับถมกันไม่รู้ว่ากี่พันกี่หมื่นก็ไม่อาจจะนับได้ ตอนหกโมงวันใหม่นะท่านมหาก็เปิดประชุมพระภิกษุสามเณรแจ้งข่าวการจะลาสิกขาบทของตัวให้พระเณรทราบ แล้วก็ทำพิธีออกจากหมู่ตามบทบัญญัติเสร็จแล้วก็เข้าสู่บ้านของแม่ชักแม่จูง จัดงานต้อนรับกันอย่างสนุกสนาน เหมือนอย่าง คำโจทย์จันของชาวบ้านพวกที่สามที่ว่านะ นี่คุณสมพร บอกว่ามันได้อะไรขึ้นมาบ้างทรัพย์สมบัติพระสถานชานบ้าน ชานช่องที่ต้องการของเขาก็ไม่ได้ เงินที่ไปขายของเป็นเงินเชื่อเอาไว้ก็ยังไม่ได้เก็บ นะ เมียสาวสวยที่จะเข้าสู่วิวามงคลก็ยังไม่ได้แต่งกัน รถปิกอัพที่เป็นของขวัญก็พลันบรรลัยไปพร้อมกับชีวิตอันหาได้ยากต้องมาจบลงด้วยความหวังอันไร้สาระด้วยประการฉะนี้นะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นอุทาหรณ์สำคัญที่คุณสมพรเนี่ยแกเล่าให้ใครต่อใครฟัง ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่สมควรผู้มีศีลจะต้อง อ่า ระลึกไว้ให้จงหนักทีเดียวมีลูกมีหลานก็บอกลูกบอกหลาน ว่าพยายามอย่าให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับตัวนะครับ เพราะว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์มันยาก การได้บวชพระยิ่งยากใหญ่ แล้วถ้าบวชพระแล้วได้เป็นเจ้าวาดเนี่ยยิ่งยากหนักขึ้นไปอีกครับถ้าหากว่าพลาดพลั้งไปเสียดายครับ